สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่แอดนะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ โอ้ร้านอยู่ไหนเนี่ย ร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดครับ
เช้าที่สิบเจ็ด
สามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดครับ
ยังไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตแล้วครับ
อ๋อพักนี้โควิด โควิดต้องต้องต้อง
<laughs>
เก็บตัวหน่อยเก็บตัวหน่อย
เออ นี่ ร้านพี่แอดนะครับ ประชาอุทิศซอยยี่สิบเจ็ด ร้านเลื่อมพระครับ อ๋อ อันนี้กำลัง เลื่อมพระอะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นขุนแผนครับ
อ๋อ
แผนกับเอ่อ สมเด็จพิมพ์เล็ก สมเด็จพิมพ์เล็กครับ
โอ้นั่นไง อันนั้นเลื่อมเสร็จแล้ว ไอ้ผ่าน
อันนี้มีครับผม
นี่ผลงานพี่แอดนะครับ
อันนี้ก็มี
อ๋อ ยังไม่เสร็จ
ที่เสร็จก็มี
ดูผลงานพี่แอดครับ
ก็มีหลากหลาย
โอ้ นี่ไงเหรียญ พี่ พี่แอดไปออกอะเหรียญพ่อพัด
อ่านี่หลวงพ่อพัดนะ นี่ก็เป็น
เริ่มกี่บาทพี่
อันนี้ไม่แพงครับผมอันนี้ผมคิดพวกกันเองก็ประมาณร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยยี่สิบแล้วแต่ขนาดของพระสีฟรีลวดลายฟรี
อ๋อ ถ้าเป็นเหรียญจิโกเท่าไหร่ครับ ค่าเลี่ยมนะ
ที่โขร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทเองแต่ลวดลายฟรีสีให้ฟรี
อ๋อ
เราเราเราไม่เอาอะไรมากครับผม เอาแบบ
แจ๋วเลยครับ
มิตรสหายเอาแบบ มิตรแท้ไปครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผม
นี่ครับ หน้าร้านครับ หน้าร้านตัดผม ร้านตัดผมด้วย
อ่าถ้าถ้าใครจะมาเยี่ยมพระก็มาตัดผมได้เลย ตัดผมเสร็จทิ้งพระไว้ข้างนอกตัดผมเสร็จมาเอาพระได้เลย
โอ้ยเร็วจังแจ๋วเลย
สบายสบาย เพราะงานเราจะไม่ ไม่ทิ้งอะไรไว้มากมาย
<laughs> นี่ครับพาลูกค้า ผมก็รวยครับลูกค้ามาเลื่อม
ผมก็รวย
ร้านผมพาผมนี่แหละ
อันนี้ท้าวเวสอันนี้ท้าวเวสอ่า
<laughs>
ชั่วโมงนี้ท้าวเวสมาเยอะ
เอาเวท
เขาเล่นท้าวเวสกันเยอะเลยนะชั่วโมงนี้
ใช่ วัดจุฬานะพี่เนาะคนเต็มเลย
วัดจุฬาเต็มเลย สวัสดี ครับผม อันนี้เราจะเรียกแบบธรรมชาติ เราจะเรียกแบบธรรมชาติมาก ใช้ตะเกียงเก่าๆใช้ไฟเก่าๆ
อ๋อแบบคลาสสิกใช่ไหมครับ
เอาแบบคลาสสิกเก่าๆเลยอ่ะของเก่าๆไม่ไม่ไม่
ร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ขอเปิดสองโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดครับ
โอ้
เที่ยงถึงบ่ายหนึ่งนี่หยุดขอกินข้าวหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ลุยงานต่อไปยันห้าโมงส่งงานเสร็จก็มาห้าโมงครึ่งประมาณนั้นฮะทุกวัน เพื่อนมาแล้วนะเพื่อนมาแล้ว
นะ
เพื่อน
อ๋อ ทรงเสิร์ฟ เขาเรียกทรงเสิร์ฟ โอ้
อันนี้ยามว่าง เราก็สวดมนต์ด้วย
มีหนังสือมนต์พิธีด้วยครับ
หนังสือมนต์พิธีด้วยยามที่เราว่างเราก็สวดมนต์
เนี่ยดู
เป็นพุทธคุณอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง มีไว้
สุด ตอนนี้ขั้นตอนไหนครับเนี่ย
อันนี้ตอนทำทำประกบหน้าประกบหลัง แต่พระพระนี่เสร็จแล้วล่ะ
กบหน้า ประกบหลังขุนแผน
พระนี่เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้เราทำทำ พลาสติกประกบหน้าประกบหลัง
ลูกค้ามา
แพง
ลูกค้ามา
มันแพงเผายังล้าน
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสิบ
เนี่ยพอดีเป๊ะเลย เรื่องทำมากี่ครับ
ดีลูกค้ามาพอดีโอ้
เอา
ไหนพี่ ไหน พี่ใส่ขุนแผนเหรอครับ โอ้ไม่ใช่ท้าวเวสท้าวเวส
บ่
ไหนไหนขอดูหน่อย โทษนะครับ
ดูนี้ ปีกเครื่องบินปีกเครื่องบิน
ปีกเครื่องบินหลวงปู่แสน
แสนศรีสะเกษ
แม่น
อ๋อเจ้าคนศรีสะเกษป่ะครับ
บ่คนกาฬสินธุ์
อ๋อ
กินดิมดำน้ำปลาแซลมอน
โอ้ยวงใหญ่นะ หลวงปู่แสน ฟังชื่อก็สุดยอดแล้วครับ ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
ข้างหลังหลวงปู่หมุน
โอ้ มีแต่ของแท้ตัวนี้
ปู่หมุนโสธร
โทษนะครับ
หลวงปู่หลิว
พ่อเสือทอนเนื้อเงินบ่เนี่ย
บ่รู้คือกัน
น่าจะกระไรเงินนะ
อืม
นี่หลวงปู่หลิว
หลวงปู่
ไหนหลวงปู่หมุน
อืม
โอ้เก่าแท้
เออเก่าละ
เหรียญเก่า
แท้บ่ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ขอบคุณครับ ดูพี่แอดเลื่อมพระต่อนะครับ
พระแท้ต้องอยู่ในวัด บิณฑบาตได้ โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว
เขาจะดูเราทำไหวไหมเนี่ย
ใครนะ
ไม่คน ว่าเราทำไหวปะ
อ๋อผลงานพี่เหรอพี่มาโชว์
เออเนี่ยว่าไหวปะเนี่ยเราทำเนี่ยไหวปะ
ไว อะไรนะพี่
ไว้ทำเราทำไหวปะหมายหมายถึงว่าเนี่ยพวกรอบจะประกอบอะไรเงี้ย
ถ้าคนรู้เขาก็ ไม่นี่หรอกถ้าคนไม่รู้เขาก็จะมารอเอาแหละ
อ่า ไม่หมายถึงว่า ไหวนี่หมายถึงว่าเนี่ยเราเนี่ยเราทำเช็ดนู่นเช็ดนี่ทำอะไรต่ออะไรไหวไหม
โอ้ยวันนั้นผมเอาพระมาให้พี่ไปข้างในกลับมาประมาณยี่สิบนาทีพี่ยังทำให้ผมเสร็จเลย งานด่วน นี่ครับ อันนี้เขาเรียกขั้นตอน
ลงน้ำยา
ลงน้ำยา
ลงน้ำยาแล้วตัวนี้
ใสกับสีอันไหนยากกว่าครับ
ก็เหมือนเหมือนกัน ไม่ไม่ยากไม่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 สีก็ไม่ยาก สีเพียงแต่เขามีแค่ขอบเฉยๆไงแค่ขอบปิดขอบแล้วข้างเฉย
อ๋อ ก็เหมือนกัน
เออเหมือนกัน แต่มัน ต่างกันตรงสีที่ว่า เขา มองไม่เห็นด้านข้าง
ใช่
เข้าใจเออแต่หน้าหลังก็ใสหมดอ่ะเนาะ
เพราะว่า สำ ผมคิดว่าใสน่าจะยากกว่านะเพราะว่ามันต้องเนียบมากเพราะว่าสีมัน
อืมแต่สีนี่เราเราเก็บขอบไงคือเราเรามองไม่เห็นขอบใช่ไหม
สีมันยังเก็บปิดได้ครับ
ประมาณนั้น
อืม
แต่ใสนี่เราก็ต้องเน้น เน้นด้านข้างเน้นอะไรถึง
อุพัก พระกุโอ้ไม่ใช่พระกุ ผมเคยเอาพระกุไปให้เขาเลื่อมเขาไม่ไม่ไม่เลื่อมให้นะ เขาบอก
อ๋อมีพระครูก็มี
เขาบอกว่าเนื้อมันเนื้ออ่อนไปเขาไม่กล้าเลื่อมให้ครับบอก
ก็เป็นบางร้านเนาะเป็นบางร้านที่ว่าเขา
ใช่ครับบอก
เขามองดูสภาพพระแล้วจะไหวไหมจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องครับบอก
จะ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 คุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ให้เอาตลับใส่เอา
เราก็ต้องบอกกับลูกค้าก่อนว่า จะถ้า ถ้าเลี่ยมแล้วมันมีมีปัญหาอะไรเนี่ย คือ ไม่ว่ากันนะเพราะว่า อ่า ช่างก็อยากเลี่ยมให้สวยงาม แต่ลูกค้า เขาก็อยากให้พระเขา สวยงามไม่ไม่ชำรุดไม่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่เราก็ต้องสองคนต้องปรึกษากันก่อน
นี่ ประกบหน้าหลังนะครับ
กบหลังแล้วค่ะ
ประกบหลังก่อน
กบหลังแล้วจะเสร็จแล้วจะเริ่มเคลียร์แล้ว โอเค
เรียบร้อยครับ โอ้ทำเยอะ ซุป โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แวะมาได้นะครับที่ประชาอุทิศซอย ยี่สิบเจ็ด ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะแป๊บอ๋อรอบยังรอบยัง